กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพลัสเห็นไหมวันนี้พูดถูกแล้วไอ้เหี้ยพูดถูกสักวันหนึ่งสำหรับวันนี้นะฮะก็อยากจะบอกว่าเราก็แบบมากับ bigbike ครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนในช่องนะทุกคนเขาบอกว่าพิซซ่าแต่ก่อนทำช่อง bigbike น่าสนใจเดี๋ยวนี้มาทำช่องรถยนต์ไม่อยากดูแล้วแต่จะบอกว่าผมก็ลงสลับกันอะทุกคนทำไมไม่ไปดูคลิป bigbike ทีคลิป bigbike คนไม่ดูอะแต่คนดูชอบดูรถยนต์อะไรก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรก็ผัดกันไปดูนะผมก็ทำให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่ชอบดู bigbike ก็ทำคลิปลงทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะทิ้งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทิ้งเร็วๆนี้แหละแต่ไม่ใช่ตอนนี้ใครที่ชอบรถยนต์นะครับชอบสาวนะก็สามารถเลือกดูได้ตามใจชอบเลยนะครับดังนั้นอยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยว่าเราอยากจะทำคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะให้มันน่าสินจุยมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่ในยานยนต์อยู่เรายังไม่ออกไปนอกโลกอะทุกคนสำหรับวันนี้เราก็มากับ Ducati หนึ่งสองเก้าเก้า Panigale นะครับ ไม่ใช่ ก็วันนี้เนี่ยครับเราก็มาพร้อมกับ bigbike นะหลายๆคนเรียกร้องมาสำหรับเอ้ยอยากให้พี่กลับไปรีวิว bigbike ซึ่งผมก็รีวิวลงช่องทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะชอบดู bigbike ก็เลือกชมได้นะครับอย่าบ่นเยอะเลยทุกคนเพราะว่าผมอะชอบเก็บไปร้องไห้ไงเวลาคนบ่นนะก็เลยเอา bigbike ซึ่งเป็น bigbike ที่บอกเลยว่าผมเคยเห็นตอนแบบเริ่มเล่น bigbike แรกๆนะคันนี้เป็นอะไรนะครับอืมเราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราเชิญเจ้าของมาดีกว่านะครับสวัสดีครับอันนี้พี่โบ๊ทนะครับพี่โบ๊ทนะครับสวัสดีครับ
บูบู
พี่บูพี่บู
บูสวัสดีครับสวัสดีครับ
อายุเท่ากันนะครับ
เท่ากัน
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสอง
เด็กกว่าไม่คุยละเราเล่นสวัสดีครับอันนี้ชื่อน้องบูนะครับซึ่งวันนี้นะน้องเขาก็ทักมาในเพจนะเขาบอกว่าพี่ครับผมจะเลิกติดตามพี่ถ้าพี่ไม่รีวิวรถผมก็เลยโอเคเดี๋ยวเอามารีวิวใช่
ใช่ครับ ใช่ก็ได้
อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงคันนี้ดีกว่าคันนี้คืออะไรครับ
เป็น Ducati Monster 795 ครับ
795 ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีคือหลายๆคนที่มองจากเขาเรียกว่าอะไรวะมองมาสำหรับ Ducati ที่เป็นทรง naked อะบางคนแยกไม่ออกนะว่ารุ่นอะไรคือรุ่นอะไรอะไรอย่างงี้ซึ่งผมว่ามันเป็นข้อดีนะเพราะว่ามันดูไม่ตกรุ่นมันดูไม่เก่าเขาเรียกว่ามันดูอมตะนะครับสำหรับ
ใช่
Ducati ซึ่งโฉมนี้เนี่ยมันมาตั้งแต่กี่ปีไหนแล้วนะ
ประมาณสองพันสิบ
อ่าสองพันสิบก็
ถ้าเจ็ดเก้าห้านะ
ประมาณสิบกว่าปีเนาะ
ใช่ใช่อันนี้ปีสองพันสิบสาม
อ๋อสองพันสิบสามซึ่งเนี่ยทุกคนลองดูดิซึ่งมันก็แบบมันยังดูไม่เก่าอ่ะคือเป็นข้อดีของ Ducati แล้วมันไม่ได้ออกโฉมใหม่มาบ่อยๆอ่ะมันทำให้รถยังดูแบบไม่ตกรุ่นนั่นเองนะซึ่งคันนี้บอกก่อนว่าตอนที่ผมเริ่มเล่น bigbike ก็มีความสนใจเหมือนกันนะตอนนั้นราคาแรงนะตอนที่ผมกำลังดูนินจาสามร้อยอ่ะตอนนี้อยากอ่ะราคามือหนึ่งตอนที่เขาออกศูนย์นี่ประมาณเท่าไหร่ตัวนี้
ถ้ามือหนึ่งเหรอ
ใช่
ตอนนี้อยู่ตัวนี้มันต้องบอกว่ามันเลิกผลิตไปแล้ว
อ่าเริ่มผลิตไปแล้วแต่ช่วงนั้นมันราคาประมาณไหน
สี่แสนเกือบห้าแสนครับสี่แสนเก้า
สี่แสนกับห้าแสนก็คือเอาอยากรู้อันนี้ถามเป็นความรู้หน่อยอ่า Ducati Monster เนี่ยมันมีกี่รุ่น
มันจะมีตัวหกเก้าหกก็คือเคือก่อนปี สองพันสิบ จะเป็นตัวประกอบนอกหกเก้าหก
อืม
แต่ว่า ซี ซี ก็เท่ากันมันคือ เจ็ดเก้าห้า เนี่ยแค่ประกอบนอกกับมีหม้อน้ำ
อ๋อ
แล้วก็จะมี เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก แปดสองหนึ่ง แล้วก็พันพันร้อยอะไรอย่างนี้
อ่า ซึ่งเนี่ยรุ่นยิบย่อยมันเยอะแต่บางคนที่ดูไม่ออกจริงก็มองว่าเป็น Monster ทั่วไปแต่จริงๆถ้าใครเล่นเนี่ยก็จะรู้คือตัวนี้เนี่ยตอนนี้เห็นว่ามันเริ่มกลับมาเริ่มมีคนมาเล่นด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับเริ่มราคาด้วยราคาที่มันแตะต้องได้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวนี้มันถูกประมาณแสนแสนสี่แสนห้าก็หาซื้อได้แล้วนะเจ็ดเก้าห้า
อืม อ่าแสนสี่แสนห้าอ่ะเราชอบอะไรใน Ducati ดีกว่านี่ถามเลยว่าอ่ะก่อนหน้านี้ขับอะไรมาดีกว่า
นินจาสี่ร้อย
นินจาสี่ร้อย
ครับ
แล้วทำไมมันถึงเอาคันนี้
อยากเปลี่ยนครับแล้วก็มันรู้สึกแบบขับไปไหนมันเหมือนเป็น unique ของตัวเองอ่ะมันไม่เหมือนใครอ่ะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วย
อ่า ซึ่งคนขับก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรมีสไตล์ของตัวเองอยู่พอสมควรนะคันนี้ได้มานานยังครับ
ใช่มีสไตล์ของตัวเอง ยังไม่ถึงปีเลยพี่
ยังไม่ถึงปี
ใช่
อ๋อได้มาเท่าไหร่ได้มาเท่าไหร่
แสนหกครับ
แสนหกโอ้โหราคาดีนะถ้าเทียบกับแต่ก่อนอะไรเงี้ยแล้วอยากรู้ว่าตอนนี้มันมีโฉมใหม่อะไรออกมาป่ะหรือว่ายังไม่มี
มีมีโฉมใหม่มาเพิ่งเปิดตัวไปมันก็จะแบบเดิมเปลี่ยนแค่ไฟหน้า
เปลี่ยนแค่ไฟหน้า
ใช่เปลี่ยนแค่ไฟหน้าเฉยๆกับนิดๆหน่อยๆ
เห็นไหมมันจะเป็น minor change เล็กๆอะเนาะเออมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าอ่ะสำหรับ
ใช่เล็ก
Monster ตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงอ่ะไหนลอง present รถตัวเองหน่อยมีความพิเศษอะไรสำหรับคันนี้
ๆมันมีน้อยคันใช่ไหมก็คือเพราะว่ามัน
อ่า
wrap สีนี้เป็นสีพิเศษ
อันนี้ไป wrap มาใช่ไหมเออว่าจะถามอยู่เพราะสีสีมันไม่เหมือนสีโรงงานเนาะ
ใช่เป็น เป็น ใช่เพราะว่าตัวเนี้ยคือตอนแรกอ่ะมันเป็นสีเขียวแต่อีกสีหนึ่ง
อืม
แต่คราวนี้เป็น wrap มันจะเป็นสีพิเศษมันจะทำมาช่วงพิเศษตอนนั้นมันรู้สึกจะทำมาแค่ปีเดียวมั้งครับ
ปีเดียวเป็นสีนี้เป็น
ใช่
wrap
ใช่เป็น wrap แต่ว่าถ้าตอนนั้นถ้าออกศูนย์จะเป็นสีคือสีออกมาจากโรงงานเลยอันนี้ก็เป็น
อ่า
wrap เหมือนโรงงานแทน
ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าคันนี้เดิมๆอ่ะเดี๋ยวผมเปิดรูปเดิมๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับปั้งอันนี้คือรูปเดิมๆของเขานะและอันนี้ก็คืออันนี้เขาแต่งมาพอสมควรเลยป่ะตอนที่เราไปได้มาหรือ
มีแค่ท่อกับ
มีแค่ท่อ
ท่อมีแค่ท่ออย่างเดียวครับท่อกับป้ายทะเบียนหยัดสุมเท่านั้นเองสองอย่าง
เดิมก็คือมีแค่ท่อกับป้ายทะเบียน
ใช่
อ่ะถามเลยว่าสเปคคันนี้สเปคมันเป็นยังไงแรงม้า
กี่
ซีซี
มา รู้สึกจะแปดร้อยสี่หรือแปดร้อยห้าเนี่ยครับแปดร้อยห้าซีซีครับ
ซีซี อ่าแล้วแรงม้าเขาอยู่เท่าไหร่รู้ไหม
จำไม่ได้
เออจำไม่ได้ผมก็จำไม่ได้
<laughs>
แต่แน่นอนว่า torque ค่อนข้างจะหนักอยู่แล้ว
หนักหนัก
อันนี้มันสองสูบเนาะ
สองสูบครับ
สองสูบต้องบอกว่าสองสูบของ Ducati เนี่ยเสียงของเขาเนี่ยมันจะไม่ใช่เหมือนแบบนินจาสามร้อย สี่ร้อยอะไรอย่างงี้นะคือเสียงของ Ducati มันจะแบบเอาง่ายๆคนที่เล่น bigbike บ่อยๆเนี่ยคือถ้าเราหลับตาฟังเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเอ้ยคันนี้ Ducati มาแล้วคือมันจะฟังออกจริงทุกคนเพราะว่าด้วยสูบด้วยลูกสูบมันใหญ่ด้วยแบบข้อเหวี่ยงของเขาที่แบบไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไปเนี่ยทำมันทำให้เสียงแบบค่อนข้างที่จะเออเป็นเอกลักษณ์นะอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งกันดีกว่านะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างเผื่อใครสนใจเพราะว่ามองด้วยตาเปล่านะคันนี้เหมือนจะคุมโทนแบบว่าดำเขียวเนาะ
ใช่ เป็นเอกลักษณ์ ใช่ใช่ใช่น้ำเขียว
สวยมากทุกคนถ้าดูจากมุมเนี้ยอ่ะไล่จากชุดหน้าดีกว่าอ่ะชุดหน้าเราทำอะไรไปบ้าง
ชุดหน้าก็คือโช้คก่อนเลยโช้คตอนแรกที่จริงมันจะเป็นสีทองอันนี้ก็เป็นไดมาเป็นสีดำ
ตอนนี้เป็นสีทอง อ่าไปไดมาแล้วหลายคนเดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตไดกันเนาะเพราะว่าราคาก็ไม่ได้แรงเท่าทำสี
ใช่ใช่แล้วก็มีตรงนี้เป็นเคป
นะครับ
Kevlar
เป็น wrap Kevlar เนาะ
ครับผมนี่หมดเลย
ตัวนี้ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่โช้คก้านใหญ่ขนาดนี้
ประมาณไม่เกินสองพันห้าพี่ถ้าจำไม่ผิด
อืมไม่ต้องสองพันห้าเนาะอ่ะต่อไปก็จะเป็น wrap ตัวเป็นลาย Kevlar ตรงข้อไฟตรงนี้
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็โคมโคมก็น่าทำด้วยเนาะ
โคมเป็น หุ้มหุ้มฟิล์ม
อ่าหุ้มฟิล์มนะครับแล้วก็ชุดล่างก็จะเป็น wrap ทั่วไปเนาะ
พับคนนี้ก็ wrap บังโคลน
อ่าแล้วบางอู้แต่งานเนียนอ่ะอันนี้ไปทำร้านไหนมาแถวไหนแถวไหนดีวะ
เจ้าของเก่าดีกว่า
อ๋อเจ้าของเก่าทำมาอ่ะต่อไปเมื่อกี้ สองพัน แล้วเนาะอันนี้ก็คือรวมปะอันนี้ wrap มาเท่าไหร่ชุดเนี้ยชุดเนี้ย
มันมีหลายชิ้นนะครับเบสเซ็ตมันอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย มั้งพี่
ห้าพันเก้าร้อย คือ wrap ลาย Kevlar จิปาถะเล็กๆอ่ะต่อไปไล่มาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เราทำอะไรบ้าง
ใช่ครับ ตรงนี้เหรอก็มีเขาเรียกอะไรนะอันนี้ตุ๊กตาแฮนด์ของ
ตุ๊กตา
Rizoma ปลอกแฮนด์ Rizoma
อืม
แฮนด์ Rizoma อันนี้เบรกกับคลัตช์ของไบค์
อ่าชุดนี้เท่าไหร่อ่ะชุดนี้
จำไม่ได้พี่นานแล้วอ่ะ
นานแล้วเนาะ
นานแล้วนานแล้วจำไม่ได้
ก็ประมาณชุดนี้อ่ะเราไม่ถามราคาแล้วกันมีชุดหน้าตรงนี้เป็นแฮนด์คือเหมือนไล่สีสวยมากทุกคนด้วยน็อตด้วยแบบคุมโทนดำเขียวอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น wrap
แรปเนี่ยหมดเลย
อ่านี่ก็เป็น wrap มาแล้วก็ตรงนี้อันนี้เป็น die-cut เนาะพวกนี้สวยสวยสวยอ่ะมาตรงนี้ดีกว่าสิ่งที่ผมจับแล้วแบบทักเลยว่าแบบเบาะมันดีมากทุกคนอันนี้เขาเรียกเบาะแต่งอะไรอะ
ครับผม ของเป็นอันนี้เป็นเบาะหนังครับหนังกลับ
หนังกลับ
เลดไลน์
รู้แต่มันดีดีเนาะคือแบบมันนุ่มมัน feel feel ต่างไหมจากเบาะเดิม
ต่างครับเพราะว่าเจ้าของเก่ามันตัวเตี้ยแล้วเขาปาดเบาะลงไปเยอะจริงๆตัวเตี้ยมาก
เจ้าของเก่าเป็นตัวเตี้ยเขาตัวเตี้ย
ตัวเตี้ย ตัวเตี้ย
อ่าตัวเตี้ย
แล้วคราวนี้โดยที่ส่วนตัวเป็นคนตัวสูงแล้วแบบเวลานั่งอ่ะมันปวดหลังแล้วมันกระแทกตรงนี้ง่าย
อืม อ่ะเบาะชุดนี้ได้มาเท่าไหร่
สามพันห้าครับ
สามพันห้า
ตอนนี้มันมีโปรอยู่นะ
อ่ะทุกคนลองมาดูใกล้ๆดิมันดูนั่งสบายขับไกลๆนี่โอเคไหม
โอเคครับนิ่มนิ่มเลยสบายตูด
อืม อ่ะต่อไป มาถึงชุดหลังดีกว่าเห็นชัดๆเลยก็คือท่ออันนี้ท่อของอะไรเอ่ย
เทอร์มีครับ
อ่ะท่อของนี้คือ Ducati กับเทอร์มิเป็นอะไรที่เข้ากันอยู่แล้ว
ใช่
หลายๆคนก็จะใส่ท่อตัวนี้นะถ้าคิดอะไรไม่ออกคือท่อมันดีจริงทุกคนแล้วก็แบบลายคาร์บอนเป็นมันเป็นเหมือนแบบที่ไม่ได้เคลือบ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 เงาอ่ะ
เคลือบเรซินมาอันนี้เคลือบเรซิน
เออมันเป็นแบบสวยอ่ะมันดูแบบดูดูดูดีอ่ะอ่ะแล้วก็อ่ะฟังเสียงท่อก่อนดีกว่า ฟังข้างหลัง เห็นปะคือเสียงท่อเขาอ่ะมันจะมีเอกลักษณ์เว้ยด้วยลูกสูบของเขาที่ ลูกสูบข้อเหวี่ยงอะไรเงี้ย อ่ะลองฟังดู เห็นปะ คือแบบถ้าเทียบเทียบรถยนต์ก็แบบแนวแบบมาแตงอะไรเงี้ย V วี
ใช่ใช่
แปด อย่างเงี้ยถ้าเทียบกับสี่สูบทั่วไปมันก็จะประมาณนั้นทุกคนเสียงมันค่อนข้างที่จะแบบดุดันมากๆอะครับก็ประมาณนี้บอกเลยว่าคือของแต่งอะคือเขาไม่ได้เน้นของแต่งแต่เหมือนแบบเน้นสี
คุมโทน
อ่าคุมโทนทุกคนอะคือตรงนี้จะสวยมาก
มันก็จะเห็นพวกตรงเนี้ย
ใช่
คุมโทน
สวยมากเนี่ยมันตัดกันสวยมากจริงๆโครงตอนแรกเป็นสีอะไรโครงตัวนี้
สีแดง
สีแดงใช่ไหมเออผมว่าอยู่
ใช่เออลืมบอกโครงก็ไปทำมา
ปกติมันเป็นโครงแดงไม่ก็ไม่มัน
โครงแดงโครงขาว
เออตรงนี้นะเอกลักษณ์ของเขาก็จะอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งด้วยสำหรับ Ducati อ่ะถามเลยว่าหลังจากที่ได้ Ducati มาเนี่ยข้อดีของเขาคืออะไรอ่ะข้อดีที่เราชอบในคันนี้
ข้อดีอ่ะ มันก็เป็นสไตล์ของตัวเองแล้วก็ torque จัด
อืมเขาจัดหงายไหมถ้าถ้าแบบคนไม่รู้เรื่องนี้หงายไหม
บิดแบบคนละเรื่อง หงาย
เออ
หงายเลยอะ
อ่ะแล้วข้อเสียดีกว่าที่แบบเรา
โอ้โห
คิดว่าเราไม่ชอบอะไรคันนี้
ร้อน
อ่ะร้อน
มาก
อยู่แล้วแหละไอ้ Ducati มันร้อนอยู่แล้วแล้วก็มีอะไรอีก
ร้อนเหรอแล้วก็ไม่มีบอกเกณฑ์น้ำมันเนี่ยแหละ
เออใช่มันไม่มีหลายคนก็ที่คลิปใน
ไม่
YouTube ก็หลายรายละหมดกลางทางนะฮะ
ใช่
อันนี้ก็คืออาศัยการเขย่าการดูเอา
ใช่ก็คือมันจะมีถ้าน้ำมันแจ้งเตือนปุ๊บมันจะมีเลขขึ้นก็คือถ้าเลขขึ้นปุ๊บขับได้สี่สิบโล
อืมเราก็ต้องรีบ
หาปั๊ม
หาปั๊มนะฮะก็ประมาณนี้นะแนะนำหน่อยสำหรับว่าใครที่อยากเล่น Ducati อะไรเงี้ยคือแบบมันมีวิธีดูไงไหมเพราะว่าช่วงนี้ราคา Ducati ตัวนี้ก็แบบค่อนข้างที่จะจับต้องได้มันมีอะไรข้อควรระวังไหมหรือแบบ
พอถ้าจะดูพวก Monster ใช่ไหมพี่เอาที่ที่ผมรู้นะก็จะมันจะมีพวกกันเขาเรียกกันชนอะอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
คือถ้ารถล้มหรือสะบัดมาตรงนี้จะไม่มี
เหรอ
ใช่ก็คือเวลาเราหักแฮนด์อย่างเงี้ยปุ๊บมันจะชนไม่ให้เราติดถัง
อืม
แต่ว่าถ้ารถสะบัดปุ๊บตรงนี้มันไม่สามารถเชื่อมได้จากศูนย์เอ้ยจากจากล้างข้างนอกแล้วคือเราจะดูออกเลยไม่สามารถทำได้
อ๋อคือไม่สามารถทำได้เลย อ๋อนี่เป็นความรู้ใหม่ทุกคนใครที่จะคิดที่จะซื้อก็ต้องดูดีสำหรับวันนี้ก็มารีวิวพอหอมปากหอมคอนะสำหรับใครที่อยากเห็นนะครับผมขับ Ducati Monster
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า นะครับ Panigale ก็คอมเมนต์กันมาตอนนี้เลยนะเดี๋ยวว่างเดี๋ยวเอาไปขับให้ดูเดี๋ยววันนี้มารีวิวก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ